สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่เปาแล้วในช่อง Valenciaka Lady นะคะเออทุกคนมาถามพี่เปาว่าทำไมชุดที่พี่เปาใส่เนี่ยไป map ไหนก็เจอ คือต้องยอมรับจริงๆว่าชุดนี้คือฮิตฮิตที่สุดใน Roblox ช่วงนี้อ่ะชุดนี้ถ้าใครอยากได้พี่เปาจะมาสอนว่ามันเอายังไง มันฟรีมากด้วย ชุดนี้ก็คือเป็น Roblox X อ่า LilNasX นะคะ เป็นฉลองเพลง IndustryBaby ค่ะ เป็นเพลงใหม่ของ LilNasX โอเคเพลงมา
I told you long ago on the road, I got what they waiting for.
เปิดมากไม่ได้นะคะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ผ่าภาพ โอเค ทุกคนพร้อมไหม พร้อมแล้วไปกันเลย โอเคค่ะสำหรับใครที่ใช้คอมพิวเตอร์เหมือนพี่เปานะคะ ก็กดตรงสามขีดตรงนี้ แล้วก็ไปในส่วนของอวตารนะคะ ถ้าใครเล่นในมือถือก็คือกดตรงอวตารได้เลย แล้วหลังจากนั้นให้คลิกคำว่า get more แล้วก็พิมพ์คำว่า ปี เล เลนัสนะคะโอเค แล้วก็ไปเลือกในส่วนของเสื้อผ้า นี่ค่ะ จะขึ้นมาให้เลย ขึ้นเราแล้วเราก็สามารถกด แล้วก็นำเข้าในส่วนของกระเป๋าอวตารของเราได้ แล้วทีนี้เราได้ชุดแล้ว มันจะมีของประดับตกแต่งก็คือเป็นรองเท้ากับป้ายนะคะ โอเคค่ะสำหรับรองเท้าแล้วก็ป้าย เดี๋ยวพี่เปาทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ กดเข้าไปได้เลย แล้วก็กดใส่ได้เลย เพราะว่ามันฟรีสำหรับวันนี้อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็เม้นถ้าเกิดมีข่าวดีอะไรเกี่ยวกับ Roblox หรือข่าวสารเกม หรือให้พี่เปา cast เกมอะไรยังไง เดี๋ยวพี่เปาก็จะมาลงในช่อง YouTube ให้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย